ถูกมองว่าเป็นลูกรักในที่ทำงาน
ทำยังไงไม่ให้ถูกเกลียด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Work Love Balance ค่ะ วันนี้พบกับพิมพ์แล้วก็เอิร์ธค่ะ เราสองคนจะมาชวนคุยถกเถียงถึงเรื่องราวของคนทำงานแล้วก็ความไม่สงบสุขในออฟฟิศค่ะ
อืม
ซึ่งหัวข้อในวันนี้ค่ะ ขอถามเอิร์ธก่อนเลยว่า
อืม
เคยไหมที่ว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบถูกมองว่าเป็นลูกรักของหัวหน้าค่ะ
อืมจริงๆเอิร์ธเคยรู้สึกว่าเคยเป็นคนโปรดอยู่นะ
อืม
เหมือนกับ feel ที่แบบพอเวลาหัวหน้าจะเรียกใช้งานอะไรเงี้ยก็จะนึกถึงเราตลอด
อืม
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเอิร์ธอะเป็นคนที่ใช้งานง่ายแล้วก็ไม่ขี้บ่นด้วยมั้งอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกรักขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าคำว่าลูกรักอะมันจะหมายถึงว่าต้องเป็นคนที่เขาเอาไว้ใจมากๆเชื่อใจมากๆอะไรเงี้ยค่ะต้องเป็นคนที่แบบหัวหน้านึกถึงแบบเป็นคนแรกอะไรเงี้ยเอิร์ธมองว่าตัวเองอะยังไม่ถึงขั้นนั้นอืม
อืม อืม จริงๆประเด็นเรื่องของลูกรักค่ะ
อืม
เราก็ได้ยินกันมาบ่อยๆเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าบางคนน่ะเขาได้ตำแหน่งลูกรักเนี้ยมาแบบงงๆคือไม่ได้อยากได้แต่แบบว่าอยู่ๆมงก็ลงที่หัวฉันโดยที่แบบไม่ได้รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีแบบว่าปัญหาตามมามีเกิดความแบบไม่สบายใจในการทำงานค่ะเช่นปัญหาแบบว่าเพื่อนร่วมงานคอมเมนต์หรือว่าไม่ชอบเราวันนี้ค่ะพิมพ์ก็เลยจะมาชวนทุกคนค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ลง เออ อืมอืม อืม อืม อืม
พูดคุยกันในเรื่องของถ้าเกิดถูกมองว่าเป็นลูกรักในที่ทำงานจะทำยังไงไม่ให้ถูกเกลียดค่ะ
อืม ค่ะ จริงๆอะเราจะต้องมาตีความคำว่าลูกรักก่อนนะคำว่าลูกรักอะค่ะมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นคำที่ไม่ดีนะ
อืม
แต่มันอาจจะหมายความว่าคนนั้นน่ะค่ะเขาได้รับความไว้วางใจมากๆความเชื่อใจมากๆจากหัวหน้าแบบได้รับมอบหมายทำงานที่ใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยความรับผิดชอบเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นปกติของการทำงานของทุกองค์กรอยู่แล้วค่ะที่คนทำงานดีมักจะได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆอยู่แล้วค่ะ
อืม เอาจริงๆถ้าใครที่ทำงานได้อะค่ะหัวหน้าก็จะเรียกใช้งานเขานึกถึงเขาเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งคนนั้นน่ะค่ะก็จะได้รับตำแหน่งลูกรักไปโดยปริยายโดยที่บางทีอะเขาอาจจะไม่ได้อยากได้
อืม
เพราะว่าตำแหน่งเนี้ยค่ะมันมาพร้อมกับความกดดัน ซึ่งเขาเองอะก็จะต้องระมัดระวังตัวเองในการทำงานมากๆไม่ให้มีข้อผิดพลาด
อืม
เพราะถ้าผิดพลาดขึ้นมาเมื่อไหร่อะเพื่อนร่วมงานที่ไม่ชอบเขาอะค่ะพร้อมที่จะเหยียบซ้ำเขาแน่นอน
คือบางทีคนที่ได้ตำแหน่งลูกรักมาค่ะเขาก็ไม่ได้มีความสุขเสมอไปนะ
อืม
คือมันจะต้องรับความกดดันต่างๆเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการที่แบบเพื่อนร่วมงานไม่ชอบความอิจฉาของเพื่อนร่วมงานค่ะจนมันทำให้เกิดความแบบกระอักกระอ่วนใจที่จะทำงานร่วมกันค่ะ
ไม่ชอบอืม
ทีเนี้ยค่ะถ้าเราถูกมองว่าเป็นลูกรักในที่ทำงานไปแล้วเราจะทำตัวยังไงไม่ให้ถูกเกลียด
อืม
คือพิมพ์มองว่าเราสามารถใช้ตำแหน่งตรงเนี้ยสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้คุณอย่าลืมนะว่าที่คุณได้ตำแหน่งเนี้ยมันมีความพิเศษอยู่ก็คือคุณได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้ามากที่สุดไม่ว่าจะพูดอะไรไปหัวหน้าจะฟังนึกออกไหม
อืม อืม ใช่
ก็อยากให้พูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมค่ะเช่นเราอาจจะแอดไซน์งานสำคัญนะคะให้เพื่อนในทีมเนี่ยช่วยกันทำร่วมกันกับเราแล้วพองานมันเสร็จโปรเจกต์มันสำเร็จไปได้ค่ะก็อยากให้เครดิตเพื่อนคนนี้ด้วย
อืมๆ
ค่ะโดยการที่แบบว่าไปบอกหัวหน้าว่าเออที่งานมันเสร็จอะไม่ได้เป็นเพราะเราคนเดียวนะแต่เป็นเพราะเพื่อนในทีมเออช่วยกันทำกับเราอะค่ะแล้วทีนี้ถามว่าเพื่อนจะ
เป็นเพื่อนด้วย
happy ไหมก็ต้องเออ
แฮปปี้
happy อยู่แล้วแล้วการเป็นลูกรักของเราก็จะแบบดูไม่น่าหมั่นไส้ด้วย
อันนี้ก็เห็นด้วยนะ การให้เครดิตคนในทีมอะค่ะ มันเป็นการให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน
อืม
แล้วก็จะช่วยทำให้ลดความน่าหมั่นไส้ลงได้จริงๆ แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะ คือการชมเพื่อนร่วมงานให้หัวหน้าฟังอะค่ะ
อืม
ว่าเพื่อนเราอะก็มีความสามารถนะ มีความขยันนะ คือถ้าเราได้รับโอกาสมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็อยากให้เราอะให้โอกาสกับเพื่อนร่วมทีมด้วยหรือว่าจากที่เราได้รับมอบหมายงานให้ทำคนเดียวเนี่ยค่ะ
อืม
เราอาจจะขอหัวหน้าว่างานเนี้ยขอทำ2คนได้ไหมคะ เพื่อที่จะให้หัวหน้าค่ะ
อืม
เห็นถึงความสามารถของเพื่อนของเราแล้วก็การที่เราได้แชร์งานทำงานกับเพื่อนเนี่ยค่ะ มันทำให้เพื่อนอะเปิดใจที่จะทำงานกับเราด้วย
จริงๆการทำงานร่วมกันน่ะค่ะก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีมากนะคะเพราะว่าปกติแล้วลูกรักอะคืองานจะล้นมืออยู่แล้วไม่ว่างานอะไรก็จะถูกโยนมาไว้ที่ลูกรักไปเสียหมดแต่ในขณะที่บางงานน่ะอาจจะเหมาะกับคนอื่นมากกว่าค่ะเราก็อาจจะไปบอกกับหัวหน้าได้ว่าเอออันเนี้ยขอทำกับคนนี้นะคะอย่างน้อยงานที่มันล้นมือของลูกรักอะก็จะได้ถูกแบ่งออกไปแล้วเพื่อนคนเนี้ยค่ะก็จะได้แสดงความสามารถให้หัวหน้าได้เห็นด้วยอันเนี้ยถือว่าได้สองต่อเลย
ค่ะ อืม ลูกรัก อ่า อืม อืมอืม โดยสรุปก็คือเราควรที่จะใช้คำว่าลูกรักอะให้เป็นประโยชน์กับคนอื่น ถ้าเราได้รับโอกาสมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็อยากให้เราอะแบ่งปันโอกาสให้กับคนอื่นด้วย
อืม
ให้เพื่อนๆในทีมเนี่ยค่ะ เติบโตไปพร้อมๆกับเรา แต่มันก็จะมีบางคนนะคะที่ใช้คำว่าลูกรักในทางที่ผิดหรือในทางที่ไม่ดี แบบสนใจแต่ประโยชน์ของตัวเองเพียงคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ก็ต้องระวังด้วยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่ได้รับตำแหน่งลูกรักอยู่ในตอนนี้ค่ะไม่ต้องเครียดแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะขอให้ใช้ตำแหน่งนี้ค่ะอย่างสมศักดิ์ศรีสมมงค่ะแล้วก็พาเพื่อนเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา2คนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ